ซีรีส์คำนวณอัตราดอกเบี้ยพันธบัตรออมทรัพย์นะครับหัวข้อ topic วันนี้ ซื้อพันธบัตรออมทรัพย์ 70,000 บาท อายุ 7 ปี อัตราดอกเบี้ย 2.65% จะได้ดอกเบี้ยเป็นเม็ดเงินกี่บาท เดี๋ยวคลิปนี้เรามาว่ากันนะครับ เรามาคำนวณกันฝากกดไลค์กด Subscribe คอมเมนต์เป็นกำลังใจด้วย การลงทุนมีความเสี่ยงผู้ลงทุนต้องศึกษาข้อมูลก่อนการตัดใจลงทุนทุกครั้งและก็ทุกประเภทด้วยนะครับ ตัวพันธบัตรออมทรัพย์ปี 2568 นะครับ ครั้งที่ 1 นะ ซึ่งจะเปิดจัดจำหน่ายนะครับ โดยจัดจำหน่ายช่วงวันขึ้นอยู่กับช่องทางนะครับ ในวันที่ 8 ถึงวันที่ 16 พฤษภาคม 2568 นะครับ จะจำหน่ายผ่านสบม.บนแอปเป๋าตังนะครับ ผู้มีสิทธิ์ซื้อคือบุคคลธรรมดาที่ถือสัญชาติไทยอายุตั้งแต่ 15 ปีบริบูรณ์ขึ้นไปนะครับ รุ่นที่จะจำหน่ายคือ 7 ปี อัตราดอกเบี้ยคงที่ 2.65% นะครับ ทุกๆ 3 เดือนให้อัตราดอกเบี้ยทีหนึ่งเท่ากับปีหนึ่งจะให้อัตราดอกเบี้ย 4 ครั้งด้วยกันนะครับ โดยที่จัดจำหน่ายผ่านแอปเป๋าตังวงเงินจะจำหน่ายคือ 10,000 ล้านบาทนะครับ ต้องซื้อขั้นต่ำ 100 บาท ขั้นสูง 20 ล้านบาทนะ แต่การจัดสรรบนแอปเป๋าตังจะเป็น first นะครับ first เรียกว่ามาก่อนได้สิทธิ์ก่อนนะครับ มาก่อนได้สิทธิ์ก่อนนะ ส่วนการจัดจำหน่ายผ่าน 6 สถาบันทางการเงินชั้นนำนะครับ จะเปิดจัดจำหน่ายวันที่13 ถึง 15 พฤษภาคม 2568 นะครับ วันที่จองซื้อ ผู้มีสิทธิ์ซื้อคือบุคคลธรรมดา ที่ถือสัญชาติไทยและมีถิ่นที่อยู่ในประเทศไทย รุ่นที่จะจำหน่ายคือรุ่น 7 ปี คงที่ 2.65% เช่นเดียวกัน แล้วก็อาจจ่ายอัตราดอกเบี้ยทุกๆ 3 เดือน วงเงินจะจำหน่ายนะครับ ถ้าจะจำหน่ายบน 6 สถาบันทางการเงินเนี่ย 25,000 ล้านบาท ซื้อขั้นต่ำ 1,000 บาทนะครับ แล้วก็ไม่จำกัดวงเงินขั้นสูง คราวนี้จะจำหน่ายบน 6 สถาบันทางการเงินอันได้แก่ ธนาคารกรุงเทพ ธนาคารกรุงไทย ธนาคารไทยพาณิชย์ ธนาคารกสิกรไทย ธนาคารกรุงศรีอยุธยานะครับ ธนาคาร CIMB ไทยนะครับ 6 สถาบันทางการเงินนะครับ จะจำหน่ายในรูปแบบของ small lot first นะครับ จะจำหน่ายเป็นล็อตล็อตไปล็อตละ 1,000 บาทนะครับ เป็นล็อตล็อตวนไป เท่ากับว่าทุกคนมีสิทธิ์จะได้รับนะครับ การจัดสรรพันธบัตรตัวนี้กันทุกคนนะครับ แต่จะจัดสรรเต็มวงเงินที่จองซื้อหรือเปล่าอีกเรื่องหนึ่งนะ แต่ได้รับแน่นอนนะครับ ได้รับแน่นอน อันนี้ขึ้นอยู่กับว่ามีคน จองซื้อหรือได้รับความนิยมเท่าไหร่นั่นเอง เพราะนั้นใครสนใจนะครับ วงเงินจัดจำหน่ายรวมนะครับ ทั้งของแอปเป๋าตังและผ่าน 6 สถาบันทางการเงินคือ 35,000 ล้านบาท สนใจก็สามารถที่จะนะครับไปติดต่อได้เลยนะ นะครับซื้อพันธบัตร 70,000 บาท อายุ 7 ปี อัตราดอกเบี้ยนะครับ 2.65% ให้อัตราดอกเบี้ยทุกๆ 3 เดือน 3 เดือนให้อัตราดอกเบี้ยทีหนึ่งนะครับ เรามาดูกัน เดือนที่1ถึง3นะครับ เงินต้น 70,000 ดอกเบี้ย 2.65% จำนวนวัน 90 วัน ดอกเบี้ยที่รับ 457 บาท 40 สตางค์ เดือนที่4ถึง6นะครับจำนวนวัน 91 วัน ดอกเบี้ยที่รับ 462 บาท 48 สตางค์ เดือนที่7ถึง9นะครับจำนวนวัน 92 วัน ดอกเบี้ยรับ 467 บาท 56 สตางค์ เดือนที่ 10ถึง12นะครับจำนวนวัน 92 วัน ดอกเบี้ยให้รับ 467 บาท 56 สตางค์ รวมอัตราดอกเบี้ยตลอด 7 ปีคือ 12,985 บาท รับอัตราดอกเบี้ยนี้ไปเลยนะครับ อัตราดอกเบี้ยต้องถูกหักภาษีหน้าที่จ่าย 15% 12,985 บาท หัก 15% หัก 1,947 บาท 75 สตางค์ เหลือ 11,037 บาท 25 สตางค์นั่นเองนะครับ สรุปเงินต้น 70,000 บาท ดอกเบี้ย 11,037 บาท 25 สตางค์ เป็น 81,037 บาท 25 สตางค์นั่นเอง ก่อนจากการตัวอัตราดอกเบี้ยพันธบัตรนะครับ อัตราดอกเบี้ยพันธบัตร ถ้าถูกหักภาษีจ่ายแล้วนะครับ แล้วเราสามารถไปขอคืนได้โดยการนะครับแจ้ง นะ โดยการแจ้งขอคืน นะครับ ในตอนยื่นภาษีบุคคลธรรมดานะครับ ประจำปีนะ ยื่นภาษีถ้าเกิดคุณไม่ต้องเสียภาษีหรือ เรียกว่ารายได้ไม่ถึงนะครับ คุณก็สามารถขอคืน เงินอัตราดอกเบี้ยที่ถูกหักภาษีจ่ายได้นะครับ เดี๋ยวคลิปหน้าเราจะมาคำนวณกันต่อนะครับ เป็นวงเงินเท่าไหร่นั้น ห้ามพลาดเด็ดขาดฝากกดไลค์กด Subscribe คอมเมนต์เป็นกำลังใจด้วย ก่อนจากกัน ASUNGHA-Review เตือนภัยเพื่อรู้ทันมิจฉาชีพนะครับ หากท่านต้องการจะกู้เงินนะครับ แล้วไปเจอนะครับ พวกเงินกู้ออนไลน์นะครับ ที่ให้คุณนะครับ ดังต่อไปนี้ 1. เร่งให้คุณโอนเงินเพื่อเป็นการค้ำประกันหรือค่าทำสัญญามาก่อนที่จะได้รับสินเชื่อ 2. มีการอ้างเป็นเจ้าหน้าที่รัฐหรือผู้บริหารระดับสูงที่ให้ช่วยให้คุณผ่านหรือกู้เงินผ่านได้นะครับ 3. พยายามสร้างความน่าเชื่อถือโดยการออกเอกสารสัญญาที่มีตาหน่วยงานรัฐเช่นแบงก์ชาติ ให้มั่นใจได้เลยว่าพวกนี้คือมิจฉาชีพนะครับ เพราะนั้นอย่าเพิ่งเชื่อเด็ดขาดเลย บัญชีม้าซิมม้านะครับ เปิดขายให้เช่าให้ยืมโทษหนักนะครับ ย้ำอีกครั้งหนึ่งนะ โทษหนักโฆษณาก็ไม่ได้นะครับ โดยเปิดขายให้เช่าให้ยืมจำคุก 3 ปี หรือปรับ 300,000 บาท หรือทั้งจำทั้งปรับ เป็นธุระจัดหาโฆษณาเพื่อให้มีการซื้อการขายการให้เช่าการให้ยืมจำคุก 2-5 ปี หรือปรับนะครับ 200,000 ถึง 500,000 บาท หรือทั้งจำทั้งปรับนะครับ ครอบคลุมบัญชีม้าซิมม้าบัญชีบัตรอิเล็กทรอนิกส์นะครับ e-wallet ด้วย เพราะนั้นระมัดระวังนะ อย่าตกเป็นเหยื่อนะครับ ของแก๊งมิจฉาชีพพวกนี้เขาจะเอาบัญชีเรานะครับ ไปหลอกเงินคนอื่นนั่นเอง สแกน QR code เพื่อรับเงินไม่มีอยู่จริงนะครับหากมิจฉาชีพมาบอกว่าคุณจะได้รับเงินคืนอย่างนู้นอย่างนี้และให้คุณสแกน QR code นะครับเพื่อรับเงินย้ำอีกครั้งหนึ่งนั่นเป็นการสแกนเพื่อจ่ายเงินไปให้มิจฉาชีพนะครับมิจฉาชีพกำลังหลอกคุณอยู่เพราะนั้นอย่าสแกนเด็ดขาดนะครับเพื่อรับเงินไม่มีนะใครมาบอกให้สแกนรับเงินให้ทำการบล็อกคนนั้นซะนะครับหรือถ้าไม่มั่นใจให้ติดต่อหน่วยงานนะครับ หรือบริษัทนะครับที่ถูกแอบอ้างนั้นนะและจะได้รู้ความเป็นจริงเพราะนั้นระมัดระวังประเด็นนี้ด้วยนะครับ มาอีกแล้วนะครับหลอกลงทุนนะ เดี๋ยวนี้มีการหลอกลงทุนมากมายไม่ว่าจะเป็น 1 การแอบอ้างเป็นธนาคารหน่วยงานรัฐนะครับโดยมีโลโก้เหมือนเป๊ะเลยนะครับทำเลียนแบบได้เนียนมาก 2 นะครับหลอกล่อด้วยผลตอบแทนที่สูงเกินจริงนะครับโดยผลตอบแทนเกินกว่าการลงทุนในตลาดหุ้นอีกนะครับรับรองผลตอบแทนไม่ต่ำกว่า 20% ต่อเดือนนะเยอะมากนะครับ 3 มีการหว่านล้อมให้เหยื่อตายใจมีการลงทุนเพิ่มอีกนะครับแรกๆมันก็จะให้คุณอยู่นะครับเพื่อมันจะให้ปันผลกับคุณเล็กๆน้อยๆเพื่อเป็นการซื้อใจคุณแล้วก็ซื้อให้คุณรู้สึกเชื่อมั่นนะครับแต่สุดท้ายแล้วมันจะดึงเงินของคุณไปเรื่อยๆเรื่อยๆจนสุดท้ายไม่เหลือ 4 นะครับมีการบ่ายเบี่ยงไม่จ่ายเงินนะครับและหายไปอ้างว่าขาดทุนอ้างว่ามีปัญหาระบบอย่างงู้นอย่างนี้นะครับ จำเอาไว้ว่ามีสติอย่าหลงเชื่อนะครับสอบถามข้อมูลโดยตรงจากหน่วยงานที่อาจจะถูกแอบอ้างหน่วยงานจริงนะครับให้สอบถามข้อมูลจากหน่วยงานจริงแล้วก็3ศึกษาข้อมูลทำความเข้าใจก่อนตัดสินใจลงทุนไม่มีการลงทุนใดนะครับที่ง่ายดายแล้วก็ได้ผลตอบแทนสูงจำเอาไว้นะครับ